สวัสดีเพื่อนๆชาว Airsoft นะครับ ตัวนี้เป็น Glock สิบเจ็ด เจน สาม นะครับ จากค่าย Double Bell ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ ได้รับสินค้ามือสองมา เดี๋ยวจะมาเช็คอะไหล่ภายในแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ก่อนอื่นก็ถอดสไลด์ออกมาก่อน สินค้ามือสองนะครับ ผ่านการใช้งานมา เดี๋ยวจะมาเช็ดทำความสะอาดนะครับ จะมีคราบดำๆนะครับ เป็นคราบ ของซิลิโคนนะครับ เราต้องใช้สเปรย์ซิลิโคนนะครับในการทำความสะอาดนะครับ ห้ามใช้พวกน้ำมันของปืนจริงนะครับ มันจะทำให้แบบโลหะพองได้นะปืนของท่านอาจจะเสียได้ เราทำว่าฉีดเข้าไป พยายามฉีดอย่าให้โดน ยางฮอปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรายิงไปนัดแรกๆอ่ะ ลูกอาจจะไม่แม่นนะครับ เพราะว่ายางมันไม่จับกับลูก จะทำความสะอาด มันจะมีคราบดำๆนะ คราบดำๆถ้าใครขยันเช็ดทำความสะอาดไกลอดก็สามารถถอดตรงนี้นะครับ สามารถถอดตรงนี้แล้วก็ดึงสปริงออกได้เลยนะ จะมีคราบดำๆอยู่นะครับ หรือไม่ก็เราก็ดึงสปริงมาย่นไว้แล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ โอเคครับ แล้วก็ฉีดชโลมไปอีกทีในส่วนของสไลด์ก็จะมีคราบดำๆเหมือนกันนะครับ ฉีดชโลมอีกทีเห็นไหมครับ ปืนมือสองก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ประกอบคืนนะครับ มาดูชุดยิงชุดลั่นไก มีเหมือนกันนะครับ ปืนมือสองที่เจ้าของเก่าดูแลดีมันก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนเลือกซื้อก็ ดูให้ดีนะครับ ว่าอะไรภายในมัน แตกร้าวหรือเปล่า ผมทำความสะอาดแบบหยาบๆนะครับ แล้วที่ดีก็ต้องถอด ชุดลั่นไกออกมา เช็ดทำความสะอาด แล้วฉีดชโลมอีกรอบ เสร็จแล้วก็ประกอบ ชุดบนกลับนะครับ ลั่นไกดูนะครับ โอเคครับลั่นได้ปกติ ขอบคุณครับ